สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวันพิเศษ วันนี้ก็คือวันเกิดเซลิมนะคะ อายุครบ 33 ขวบ <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ทำอาหารกินกันที่บ้านนะคะ เกดก็ทำเค้กเองทำเค้กที่เซลิมชอบก็คือชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ แล้วก็จะทำอาหารเย็นชวนพ่อแม่เซลิมมากินข้าวเย็นที่บ้านแค่นี้นะคะ ง่ายๆ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะทำอาหารตุรกีนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนตุรกีเนาะก็อยากให้เขามีความสุขกับการกินอาหารอะไรอย่างนี้เนาะวันนี้เกดก็จะทำพริกหยวกยัดไส้นะคะ แล้วก็มีเนื้ออบ แล้วก็มีสลัดผัก แล้วก็มีซุปนะคะ ตามสไตล์อาหารตุรกีนั่นแหละ ก็จะมีแบบอาหารหลักเครื่องเคียงอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงมือทำอาหารกันค่ะ ตั้งแต่กลับจากไทยมานะคะ ไปอยู่ไทย 6 เดือนกลับมาเนี่ย วันนี้เป็นวันแรกที่จะได้ทำอาหารให้พ่อแม่สามีทานนะคะ มาดูว่าพ่อแม่สามีเนี่ยจะคิดถึงฝีมือเกดหรือเปล่านะคะ มาเดี๋ยวเรามาลงมือทำอาหารด้วยกันค่ะ อันนี้ก็คือพระเอกของวันนี้นะคะทุกคนก็คือพริกหยวกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะเอาไส้ออกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างอีกทีนะคะ ส่วนตรงหัวเนี่ยก็ตัดออกนะคะ ตัดพริกออกแล้วก็เหลือแค่จุกไว้ เดี๋ยวเวลาที่เราจะอบนะคะ เราก็จะเอามาปิดอีกทีหนึ่งอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ เป็นเค้กที่สลิมชอบมากนะคะ สูตรชีสเค้กนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้นะคะ เดี๋ยวเกดทำคลิปแยกให้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้ให้เขาเซ็ตตัวก่อนให้เย็นสนิทนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตกแต่งด้วยผลไม้สดกันนะคะ ก็เป็นเค้กง่ายๆค่ะ เป็นเค้กที่เกดตั้งใจทำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อที่พริกของเรานะคะ เราก็มาล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็คว่ำไว้ เพราะว่ามันจะได้น้ำไม่ขังอยู่ข้างในนะคะ คว่ำไว้แบบนี้ พอเราเตรียมพริกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสข้าวที่เราจะเอาไปยัดใส่ในพริกหยวกนะคะ วันนี้สูตรเกดก็จะใส่เนื้อสับบดด้วยนะคะ เนื้อสับบด <laughs> เนื้อบดด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาปรุงรสด้วยเครื่องเทศนะคะ เกดก็จะปรุงรสด้วยซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ เนื้อมะเขือเทศบดนะคะ ใส่ลงไป คือสูตรเนี้ยมันมีหลายสูตรนะทุกคน แต่ละบ้านอาจจะทำไม่เหมือนกันนะคะ ก็เกลือนะคะ อันนี้เป็น ใบมิ้นท์อบแห้งนะคะ จริงๆใช้แบบสดแหละ แต่ว่าเกดไม่มีเกดก็ใช้แบบแห้งนะคะ แล้วก็ใส่พาสลีย์นะคะ เดี๋ยวนี้ที่ไทยมีขายแล้วนะคะ พาสลีย์อิตาลีที่แมคโคร เพราะว่าตอนเกดอยู่ไทยเกดก็ซื้อจากแมคโครนะคะ แล้วก็หอมใหญ่นะคะ เกดใช้หัวขนาดไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะคะ 1 หัว น้ำมันมะกอกนะคะ ใส่น้ำมันพืชแทนก็ได้นะคะ ในกรณีที่ไม่มีน้ำมันมะกอก เดี๋ยวเราก็จะนวดให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เพราะว่าถ้ามันไม่เข้ากันอ่ะ มันจะมีบางจุดที่มันเค็ม บางจุดที่มันจืดนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างนะคะ ก็เตรียมหม้อ1ใบนะคะ แล้วก็เอาไส้ของเราเนี่ยยัดใส่เข้าไปนะคะ ไม่ต้องให้แน่นนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเวลาข้าวสุกเนี่ยเขาก็จะพองขึ้นมาอีกนะ สักประมาณ 80% ของตัวพริกนะคะ นี่แล้วพอข้าวสุกอะไรสุกเนี่ยมันก็จะแบบขึ้นมาเต็มพอดีนะคะ แล้วก็จะเอาเรียงไว้ในหม้อแบบนี้ แบบนี้นะคะ ทุกคนเราก็เรียงใส่หม้อให้แน่นๆเลยนะคะ อย่าให้มันแบบขยับเขยื้อนได้ เพราะว่าเวลาที่เราต้มเราตุ๋นเนี่ยเดี๋ยวมันจะหลุดนะคะ แล้วก็เอา หัวของพริกหยวกเนี่ยมาปิดไว้ค่ะ หรือว่าบางคนเขาก็เอามะเขือเทศปิดนะคะทุกคน พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงน้ำซอสเพื่อที่จะเอาไปตุ๋นนะคะ ก็ใช้ <laughs> หยิบผิด <laughs> ใช้ซอสมะเขือเทศเหมือนเดิมนะคะ ประมาณ 1 ช้อนนะคะ น้ำมันมะกอกอีกนิดหน่อยค่ะ ประมาณ 1 ช้อน แล้วก็เกลือนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก เสร็จแล้วก็น้ำร้อนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำของเราเนี่ยนะคะ มาใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ แล้วเราก็ปิดฝานะคะ ตุ๋นจนกว่าจะสุกนะคะ ระหว่างที่เรารอนะคะ เราก็จะมาเตรียมเมนูที่2ค่ะ ก็ใช้เป็นเนื้อนะคะ หั่นเต๋าหั่นชิ้นแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเกดจะปรุงรสนะคะ ด้วยเกลือพริกไทยแล้วก็พริกปาปริก้าแค่นี้ แล้วก็แบบขยำขยำให้เข้ากัน แล้วก็จะอบ ก็จะแบบอันนี้มันก็จะแฉะๆแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแบบเมนูแห้งๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ขยำค่ะให้เข้ากัน ถ้าเป็นที่บ้านเราก็อาจจะเรียกเมนูนี้ว่าเนื้อเค็มนะคะ <laughs> เพราะว่ารสชาติมันก็จะเค็มๆนัวๆหน่อยนะคะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะพักไว้สักครู่นะคะ ล้างแล้วเราก็จะเอามาปรุงรสกันนิดหน่อยนะคะ ก็จะปรุงรสเหมือนกันเลยกับเนื้อนะคะ แต่แค่ไม่ใส่พริกไทยนะคะ ก็จะใส่เกลือนิดเดียวพอค่ะเกลือ
Oh my god, what it smell like this?
อะไรวุ่นวายอะไรพ่อลูก แล้วก็พริกปาปริก้านะคะ อย่าพึ่งพริกอะไรแม่เอาเก็บในตู้เย็นแล้ว แล้วก็ออริกาโน่นะคะ เพิ่มอันนี้เพิ่มแทนพริกไทยนะคะ ครับ จอมวุ่นวายทั้งหลาย <laughs> ไปแม่หั่นไว้นะจ๊ะ ว้าว ไปใครจะกินแตงโมเหรอ
Koş koş koş.
เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ถาดอบนะคะ แล้วก็วางพริกนะคะ เราจะเอาพริกไปอบด้วยนะคะ อันนี้เป็นพริกแบบไม่เผ็ดนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะปิดหน้าด้วยกระดาษรองอบอีกหนึ่งทีนะคะ เพราะว่าเราจะอบค่อนข้างนาน เดี๋ยวหน้ามันจะแห้งซะก่อนนะคะ ปิดไว้ให้มันยังมีความแบบฉ่ำอยู่ข้างใน แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดหน้าเนี่ยประมาณ 10 นาทีสุดท้ายก่อนที่จะเอาออกจากเตาอบนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะกับข้าวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแค่สลัดนะคะ สลัดเนี่ยค่อยทำตอนที่จะกินละกัน ตอนนี้เกดก็จะมาแต่งหน้าเค้กนะคะ ปกติเนี่ยถ้าทำกินเนาะทุกคน อันนี้คือเสร็จแล้วแค่นี้ <laughs> แต่วันนี้ด้วยความที่มันเป็นแบบวันเกิดนะคะ เกดก็เลยจะมีความแบบแต่งหน้าให้เขานิดนึงนะคะ โอ้ย แตกเลย เพราะว่ามันยังไม่เซ็ตตัวดีเลยทุกคน แตกนะคะเมื่อกี้ คือเขายังไม่เซ็ตตัวดีอ่ะ เกดก็ จัดการเทยกลงมานะคะ มันก็เลยแตก แต่ไม่เป็นไร เกดก็จะแต่งเอาตามแบบสไตล์เกดนะคะ มั่วๆนิดหน่อย ก็จะผูกโบให้น้องหน่อยนึงนะคะ นี่เห็นไหมพอผูกโบแล้วก็น่ารักขึ้นมาเลยทุกคน แล้วก็ผลไม้ที่มีในบ้านนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะปักเทียนก่อน สลับกันนะคะ เขียวบ้างแดงบ้าง ไม่มีสไตล์ ทุกคนทำไมมันดูมั่วๆ <laughs> เกดไม่มีความแบบศิลปะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีในหัวเลยนะทุกคน อ่ะกองกองมันไปเถอะ มันรกเกินไปไหมนี่ ประมาณนี้นะคะทุกคน <laughs> โอเคแหละเนาะ เดี๋ยวก็ไปตัดกินนะคะ เดี๋ยวเอาไปแช่ก่อนให้มันเซ็ตตัวก่อน นี่ถ้าไม่มีโบนี่คือไม่ได้เรื่องเลยนะเนี่ย ดีที่มีโบช่วยชีวิตให้ดูน่ารักขึ้นมาหน่อย ผลไม้ก็คือมีเท่านี้ทุกคนในบ้านอ่ะ
Hoppa.
Bu kim?
Hoppa. Dur.
Bakayım. Kabız gel.
Babaannesi. Babaannesi geldi.
Bu ne?
Babaannem.
Niye açtın? Kapatsana.
Hoş geldin. Bu ne?
Otur.
Neden?
Ha düştü.
Kim yaptı?
Sen mi?
ไปใครเป่าให้อาเบียอามจัง เดี๋ยวเราจะกินซุปก่อนนะคะทุกคน อันนี้เป็นซุปข้าว เหมือนโจ๊กแหละ แต่ว่าเป็นซอสมะเขือเทศนะคะ
สวัสดีค่ะ
เรากินซุปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมากินอาหารนะคะ ซึ่งอาหารนี่ดูหน้าตา อบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะแห้งๆหน่อย เพราะว่าอันนี้มันแฉะๆแล้วนะคะ
Buyurun İsmail Bey.
Kim bu? Royaki nerede? Royaki nerede?
Korenka da geliyor.
Kapat televizyonu Hasan Baba.
ของเกดนะคะ ก็มีแจ่วด้วยนะคะ
Bakayım.
เพิ่มความแซ่บ
Kakao.
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคน เก็บต่อ เรียบร้อย ไม่มีโอกาสได้ตั้งกล้อง ไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปอะไรเลย ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เกดก็ตักอาหารเสิร์ฟ เพราะเกดก็เสิร์ฟเป็นจานนะคะ ไม่ได้เสิร์ฟแบบว่าวางแล้วก็ตักกินอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เสิร์ฟเขาเรียกว่าแบบบุฟเฟ่ต์เสิร์ฟแบบเป็นจาน ก็ตักวางเสิร์ฟ ทุกคนก็คือหิวกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนแรกคุยกันนะพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะประมาณสักประมาณ 5-6 โมงเย็นอะไรอย่างงี้ เกดก็โอเค ไม่กินข้าวกลางวัน กินข้าวเช้าประมาณสัก10 11 โมงประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็ไม่กินข้าวกลางวันอีกก็รอกินมื้อนี้เลย เพราะว่า เดี๋ยวมันก็แบบเวลามันไม่ได้ไกลกันมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เขาก็มาช้านะคะ พอประมาณทุ่มครึ่งนะ <laughs> หิวมากเลย ตอนนี้นะคะ พอกินข้าวเสร็จเนี่ย ปู่กับย่าทุกคนเลย พาเด็กๆลงไปเล่นสนามเด็กเล่นข้างล่างไปเดินย่อยอะไรอย่างเงี้ย เกดก็เตรียมต้มชานะคะ เดี๋ยวไปดูหม้อชากัน ต้มชานะคะ หม้อแรกข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นน้ำ หม้อข้างบนก็จะเป็นใบชานะคะ เราก็จะต้มเนี่ยให้หม้อข้างล่างเดือดก่อนนะคะ แล้วถึงจะเอาน้ำร้อนเนี่ยเติมข้างบนเนาะ เพื่อที่จะได้แบบมันคั่วใบชาให้ใบชามันมีความหอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นสูตรของเขานะคะ ซึ่งหม้อชาที่ตุรกีเนี่ยก็จะเป็น2ชั้นแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเป่าเค้กกันนะคะ เค้กที่เกดตั้งใจทำเองก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคนก็น่ารักอยู่นะ <laughs> รกๆไปหน่อยแต่ก็โอเค อ่ะ กลับมาแล้วเหรอ
Bak. Hadi ya.
ไปไหนมา อะไร ไปทำอะไรมาคะ ขอจุ๊บหน่อย
เป็นเค้กกันเถอะ
โอเค วัน เกิดใครอ่ะ
Güzel oldu.
วันเกิดเซลิม
<laughs>
อันเนี้ย
อันเนี้ยเค้กใคร
ดี
Ama
เค้กป๊าป๊าเดี๋ยวถือไปให้ป๊าป๊านะ
10 dakika yeter.
ช่วยเป่าด้วยกัน
ปิดไฟมาแล้วบอกว่าปิดไฟแล้วแล้ว
ช่วยขับผัก
อ้ายแม่ใครเบรกเลย แม่ใครรอ ไปช่วยกัน ไป
อา
เร็ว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 
เจ
ไปเร็ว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 
Hadi birlikte.
ร้องเพลงเลย
33 mü oldum ben?
เพลงอะ ยังไม่ได้ร้องเพลงเลย
Selim Kasım
Sen de otur senin oğlum.
Ahmet Kasım
ร้องเพลงให้ป๊าป๊าก่อนอีกคิโดขุดดุนบ้าบ้าก่อนแล้ว
Seni bekliyor.
Bak sene de almış.
เร็ว
Sene de almış.
หมดแล้วเค้กอ่ะร้องเพลงให้ป๊าป๊าก่อนแม่ใคร Happy Birthday บ้าบ้าก่อน
Hadi be Hasan.
İyi ki doğdun.
Geldim.
İyi ki doğdun Selim.
Biraz.
<laughs>
Yeme ulan, biz yiyeceğiz onları.
Düştü.
โอเค จบงานวันเกิดเพียงเท่านี้นะคะ
Aa.
<laughs> โอ้ย
Ahmet geldi.
วันนี้นะคะก็จบลงแล้วอย่างรวดเร็วทุกคน <laughs> ก็คือจะเล่าว่ายังไงโอ้ยคันนะทุกคนเกดเนี่ยเห็นไหม ขึ้นอีกแล้วโอ้ย ก็คือวันนี้ก็คือเด็กๆไม่ได้นอนกลางวันนะคะคนไหนกับแบคใครไม่ได้นอนกลางวันตอนนี้ก็5 ทุ่มแล้ว แล้วเขาก็แบบมันง่วงนอนแล้วก็งอแงแล้วก็แบบ ดื้ออะเหมือนพยายามที่จะแบบว่าใช้พลังงาน ก้อนสุดท้ายให้มันสุดให้มันเต็มที่ก็คือแบบดื้อมากทุกคนแล้วก็ทะเลาะกันแย่งของเล่นกันปีนโซฟานู่นนั่นคือวุ่นวายมากแล้ว พี่ชายของเซลิม คือพี่ชายของเซลิมเขาทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะว่าเขาแบบไม่ได้ปกติเหมือนเรา แล้วแบบพอแบบนี้เขาก็หงุดหงิดอะเขาคงหงุดหงิดนะคะ เขาก็เลย เดินกลับบ้าน <laughs> เขาก็บอกเขาจะกลับบ้านกลับบ้านแล้วไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เดินกลับบ้านแล้วทีนี้พ่อกับแม่ก็ต้องตามกลับบ้านไป เหตุการณ์ก็เลยจบเซลิมก็เอาลูกไปอาบน้ำนอน ก็เกดอาจจะเอาเขาไปอาบน้ำแล้วก็ไปนอน แต่เขาก็ไม่ยอมไป เขาก็จะงอแงปู่กับย่าก็อยู่อะไรเงี้ย ปู่ก็บอกว่าไม่เป็นไรปล่อยเขาไปเขาเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเข้าใจก็คือ ปู่กับย่าก็จะแบบ <laughs> ก็เขาก็รักแหละเขาไม่มีหลานเขาก็ให้ท้ายเรียกว่าให้ท้ายไหมเวลาแบบเราดุลูกอะไรเงี้ยคือเกดถึงบอกว่าคนที่มีลูก แล้วเลี้ยงลูกกับคนอื่นอ่ะที่อยู่บ้านใหญ่รวมกันหลายคนอ่ะมันจะเลี้ยงยาก เราจะ control ลูกไม่ได้ แต่ถ้าเราแยกออกมาเลี้ยงเองเราจะเลี้ยงลูกง่ายขึ้นอะไรเงี้ยอย่างการที่เกดอยู่บ้านแล้วเลี้ยงลูกเองอย่างเงี้ยโอเคได้ลูกก็จะค่อนข้างรู้ว่าแม่ดุนะอย่างนี้นะเลเวลนี้อะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีปู่กับย่าเขารู้ว่ายังไงปู่กับย่าก็ช่วยเขา และแม่ก็ทำอะไรไม่ได้ มันก็เลยน่ารัก <laughs> เหตุการณ์มันก็เลยวุ่นวายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเกดบ้านนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดเนาะถ้าเป็นบ้านที่ไทยอ่ะมีกล้องวงจรปิดเกดสามารถเอาภาพจากกล้องมาให้ทุกคนดูได้ แต่เนี่ยมันไม่มี <laughs> คือแบบ หัวเกดร้อนมาก ร้อนแบบปี๊ดปี๊ดปี๊ดขึ้นมาเลยคือทำเป็นลูกดื้อขนาดนี้ คือแบบผู้ชายสองคนอ่ะทุกคนพูดไปก็ ลูกตัวเอง <laughs> ตอนนี้ก็น่าจะใกล้หลับแล้วแหละสลิมเอาเข้าไปนอนนะคะ ก็เอาว่าวันนี้ก็เป็นวันเกิดสลิมที่เราได้กินข้าว ร่วมกันกับพ่อกับแม่ แม้จะแบบทุลักทุเลนิดนึง แต่ก็โอเคนะคะ ก็มีความสุขก็ได้พูดคุยกันปกติแหละ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมาย ก็แค่ เป่าเค้กตัดเค้กกัน อะไรอย่างเงี้ย เกดก็เป็นหวัดด้วย นะคะ ตอนนี้ สลิมก็33 ขวบแล้ว <laughs> คือรู้สึกมันผ่านไปไวมากแป๊บเดียวสลิม30 กว่าแล้วเราแต่งงานกันตอนสลิมอายุ 25เวลาผ่านไปไวๆเนาะก็คลิปนี้เกดคงต้องขอตัวปิดคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ perfect เหมือนที่เกดตั้งใจไว้เท่าไหร่ <laughs> คือที่ตั้งใจไว้คิดว่ามันจะต้อง ราบรื่นกว่านี้ดีกว่านี้มีบรรยากาศอะไรมาให้ทุกคนได้ดูเยอะกว่านี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราขอแก้ตัวคลิปใหม่เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะคะ ถ้าเกิดชอบวิดีโอเกดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เกดด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย